สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรากับรายการอย่าให้เหลา Talk อีกแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ที่เดิม
วันนี้ มาดูบรรยากาศวันจริงที่จะเลือกตั้งในเขตเทศบาลนครยะลาครับ
ก็
ก็ที่อาคารศรีนิบง
เราก็มาติดตามสถานการณ์การเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็รอดูผลการเลือกตั้งวันนี้
ก็มีผู้คนทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ
เราก็จะอาจจะได้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการสำหรับพรรคที่จะ ได้จัดตั้งรัฐบาลวันนี้อาจจะได้ทราบข้อมูลคร่าวๆอย่างไม่เป็นทางการ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราก็พาไปรับชมบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจจะมีการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับ ความคาดหวัง การเปลี่ยนแปลงของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อเกิดการเลือกตั้งขึ้นในครั้งนี้นะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่เมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามาลุงอยากให้แก้ปัญหาไปในทิศทางไหน
ก็อยากจะให้สัญญา ชายแดนใต้มีความสงบครับผม
แต่ว่าอยู่
ให้อยู่เหมือนดั้งเดิมสมัยก่อนครับผมคือว่าไทยพุทธอิสลามอะไรอยู่ร่วมกันได้
สงบเหมือนสมัยก่อน เราก็คนดั้งเดิมอยู่ทางสามจังหวัดชายแดนใต้อยู่แล้วค่ะ
คือไม่ได้แบ่งแยกอะไรครับผม
ก็เมื่อก่อนผมก็อยู่ที่นี่มานานผมก็ได้ฟังความรู้สึกของชาวบ้านหลายๆท่านที่เขาเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนไทยพุทธมุสลิมเขาก็อยู่ด้วยกันปกติไม่
อย่างนี้ก็อยู่กันกับ
ครับ
มุสลิมอะไรนะ
เหมือนกับพี่น้องเลย
ครับ
ไปกิน
ครับผม
ครับ
ข้าวบ้านเขา
แต่พอเด็กใหม่ๆรุ่นหลังมาเขาเกิดการแบ่งแยกโรงเรียนอะไรไม่อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนคนสมัยก่อนนะมันก็เลยเกิดความขัดแย้งมากขึ้น
ไปไหนก็กล้ากล้ากลัว
ครับ
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากลุงกับป้ามากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ คิดว่าอยากให้ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเมื่อได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไปแล้วหรือว่าได้สสในพื้นที่ไปแล้วพี่อยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน
ก็อยากให้ทั้งสามจังหวัดนะครับมีความอยู่ดีกินดีขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้นครับ ประชาชนจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขครับ
ก็ เอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็คาดหวังเรื่องความเป็นอยู่ของตัวเองมากกว่านะคือเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจอะไรเงี้ยแล้วก็สังคมความปลอดภัยครับจริงๆแล้วก็ความสันติสุข น่าจะเป็นให้มันรู้สึกว่าเมื่อประชาชนปลอดภัยเศรษฐกิจการใช้จ่ายของในพื้นที่มันก็จะดีขึ้นตามๆมาเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์อันนี้เป็นพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาทำหน้าที่อะไรครับวันนี้
เลือกตั้งค่ะเลือกผู้แทน
อ๋อมาเลือกตั้งเป็นคนในพื้นที่แท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นคนในพื้นที่แท้
อืม เมื่อเลือกตั้งครั้งนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยเมื่อได้รัฐบาลหรือว่า ได้สสในพื้นที่แล้วคาดหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้าง
ๆก็หลายอย่างเลยค่ะอย่างเช่นพวกวัฒนธรรมต่างๆอะค่ะอยากให้แบบมีกิจกรรมที่มันหลากหลายมากขึ้นเพื่อสร้างสัมพันธภาพให้กับคนที่แบบอยู่สองเผ่าวัฒนธรรมนะคะระหว่างชาวพุทธแล้วก็ชาวมุสลิมค่ะก็พวกการศึกษาด้วยค่ะเช่นพวกโรงเรียนตาดีกาอยากให้พัฒนาด้วยค่ะ
อืม ครับ เออ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็จริงๆพหุวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องตั้งแต่ดั้งเดิมที่เขาพยายามผลักดันมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลังๆมามันรู้สึกว่ามันเป็นการแบบแยก
ใช่ค่ะ
แยกกันไป <laughs> คือแยกกันคนละทางทางของ อย่างสมมุติว่าวัฒนธรรมของมลายูเขาก็จะแยกทางของเขาไปแต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดภาพในสังคมพหุวัฒนธรรมที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ส่วนอีกเรื่องนึงอะไรนะผมลืม
เรื่องโรงเรียนตาริกาเป็นโรงเรียนสอนศาสนาเสาร์อาทิตย์ของเด็กเด็กมุสลิมอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะอยากให้แบบ เออเทียบเท่าการศึกษาแบบโรงเรียนรัฐบาลด้วยอะค่ะใช่ประมาณนี้
อ๋อ ก็คือ บางทีโครงสร้างของการสอนของ โรงเรียนเอกชนสอนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามก็คือมันไม่มีมันไม่ได้บรรจุ วิชาหลักเข้าไป
ใช่
ตามที่โรงเรียนสายสามัญเขาบรรจุใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เอาจริงๆอันนี้ถือว่าน้องอะ ให้แง่คิดที่ดีมากเลยนะคือเอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ฟังแล้วว่าควรเอาไปคิดด้วยซ้ำว่าเราจะปรับโครงสร้างไงโอเคเรื่องศาสนาก็เป็นเรื่องสำคัญของคนในพื้นที่ แต่เรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง การแข่งขันทางการศึกษาแล้วก็โอกาสหลังจากที่เราได้ศึกษาไปแล้วใช่ไหมอนาคตของเด็กๆอ่ะ มันควรได้พัฒนาต่อจากระบบการศึกษาที่มันต้องถูกปรับปรุงให้เข้ากับในพื้นที่ด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเอาแค่การศึกษาอย่างเดียวหรือเอาแค่ศาสนาอย่างเดียวเราก็ควร
ใช่ ใช่
ปรับให้มันไปด้วยกันได้แล้วก็ให้เด็กๆเยาวชนมีอนาคตที่ดีด้วยอย่างน้องมีเรื่องอื่นๆอีกที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ไหมครับ
ก็ ในด้านความรุนแรงอะค่ะ
อ๋อ
จะเห็นได้ชัดว่า3จังหวัดก็คือ จะมีในเรื่องความรุนแรงเยอะมากเลยค่ะแต่อยากให้มันแบบ
มี
ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยซ้ำอะ
ครับ ผมว่าอย่างที่น้องพูดอ่ะน่าจะหมายถึงว่า สองฝ่ายอ่ะควรมาคุยกันได้แล้วใช่ไหมครับ น่าจะคุยแล้วหาข้อตกลงว่าโอเคแหละคุณอยากจะต่อสู้เพื่อแนวทางของตัวเองแต่ความปลอดภัยของคนในพื้นที่ควรจะเกิดขึ้นด้วย ใช่ไหมครับความรุนแรงอาจจะต้องไม่เกิดอ่ะแต่คุณไปต่อสู้ในทิศทางที่คุณอยากจะสู้อย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่าอย่างความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยเมื่อออกจากบ้านเนี่ยเรารู้สึกไม่ปลอดภัย
ใช่
ครับ แล้วก็อย่างภาพที่มันปรากฏในช่วงที่ผ่านมา หรือว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่เหมือนกับที่อื่นๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่ ถามคำตอบที่ได้มารู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เป็นน้องๆพยาบาลหรือว่านักเรียนพยาบาลครับ
เป็น
นักศึกษาพยาบาลที่ โรงพยาบาลพระบรมราชชนนียะลานะครับก็การเลือกตั้งในปี 66 ครั้งนี้ น้องๆในฐานะที่เป็นนักเรียนนักศึกษาน่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหรือเปล่า ครั้งแรก
ใช่
คาดหวังว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปในทิศทางไหนครับ
เออก็อยากให้แบบยังไงมันพัฒนาต่อไปได้อีกแบบว่าคนไม่กลัวที่จะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็ได้เห็นว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะ คือก็คืออยากให้คนที่ได้เป็นหรือว่าได้รับการเลือกเนี่ยให้เขา ได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็กลับมาพัฒนาพื้นที่ตัวเอง
ก็คือน้องมองเห็นโอกาสว่าในพื้นที่จังหวัดยะลามันมีโอกาสที่จะพัฒนาให้ทัดเทียมกับเมืองใหญ่ๆที่อื่นได้ใช่ไหมครับก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสสในพื้นที่ เห็นความสำคัญในด้านนี้ที่จะพัฒนาผลักดันให้จังหวัดยะลามันไปสู่ความเจริญมากกว่านี้ครับ
ก็เรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหม
ส่วนมาก
เศรษฐกิจ
คนไม่ค่อยมาเที่ยว
ใช่ค่ะส่วน คือว่าส่วนมากอะค่ะคนนะคะจะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาเที่ยวเพราะว่าคิดว่าอ๋อส่วนใหญ่แบบ
เคยเจอแต่ความรุนแรง
เออมันน่ากลัวเจอความรุนแรงแต่ตามจริงแล้วพอเราเข้ามาอยู่จริงๆอะค่ะมันไม่ได้มีความรุนแรงแบบอย่างที่ทุกคนมองเข้ามาแต่จริงมันเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็ระบบแบบแผนก็คือดูเป็นเขาโครงที่สวยงามอะค่ะก็คือบางทีพอคนแบบที่เข้ามาอยู่แล้วค่ะก็รู้สึกว่า เออที่นี่มันน่าอยู่มันอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติก็อยากให้คนที่แบบเข้ามาคนที่แบบเออไม่ใช่คนในจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะได้มาแบบดูอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่รู้สึกว่าเออเรากลัว
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ทีนี้ก็ ครับ
ครับ ครับก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ไปสัมภาษณ์กลุ่มคนหลายช่วงอายุมากเลยแล้วก็ได้แนวความคิดที่หลากหลายตรงประเด็น
ได้หลากหลายครับ ก็มีทั้ง ชีวิตความเป็นอยู่เศรษฐกิจสังคม
นะครับ ด้านศาสนาก็มีการศึกษา
การศึกษา
ความปลอดภัยครับแล้วก็มีคนที่อยากให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่ซะส่วนใหญ่นะส่วนมากจะบอกว่า
ความปลอดภัย นะครับ ส่วนใหญ่เลย ครับ
อยากเห็นสันติสุขมากกว่าแนวนโยบายหลายๆพรรคอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้สนใจ ตรงนี้สักเท่าไหร่อาจจะไปมองปัญหาความขัดแย้งหรือเงื่อนไขที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมาสร้างเป็นนโยบาย
ครับ ก็
อยากให้มารับฟังเสียงของประชาชนจริงๆว่าเขาว่าต้องการอะไร ในกลุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งครั้งแรกเขามองเห็นปัญหาด้านการศึกษาเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ในชีวิตของเขา
ครับ ส่วนผู้ใหญ่เขาจะมองเห็นเรื่องความปลอดภัย
อนาคต ความสงบ ความปลอดภัยความสงบสุขแล้วก็ไปรอติดตามผลการเลือกตั้งกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้อาจจะมีการมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนั่งพูดคุยกัน
แล้วก็เศรษฐกิจ ครับ
สำหรับผลการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ ครับ